ทีมงานครับ
เชื่อ
เนี่ยครับ เฮ้ย
แม่กันมาเลยนะ
สำหรับน้องฟางและปัสนี
แวบเดียวแค่ดู
เสียงปรบมือครับ
ก็ทำให้รู้ว่าเธอนั้นโดนหัวใจ
เฮ้ย
อยากบอกรักเธอและเธอน่ารักอยากจะเอ่ยเสียงเดียวก็ไม่รู้ไม่ดีไม่งาม
มาแล้วครับทางด้านเจ้ายี่เจ้ายอด
ก็เลยแค่มองทำเป็นเอาของทำเป็นว่าดูใช่ไหม จนเธอมาของเธอก็ตามเอ่ยอยากบอกได้ไหมให้ไปรีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ
เอาละครับเฮ้ย
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
นี่ครับ โยกยังไงก็ไม่มีหกไม่หล่นครับ
ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา
นะ รางวัลด้วยครับรางวัลครับ
ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า
เฮ้ย
ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร ใจคงมาดูมาเธอดูเสียผู้มีมือดีทั่วไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไรเอาใจนะใจอย่างนี้ไม่ก็
แรงวัน
ละดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจ บอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า
เริ่ม
ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ
ไอ้ของคนบ้านจ้องเฮ้ย
แลกเบอร์โทร เป็นอะไร สนุกหรือเปล่า เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจ บอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
เต้นสู้กูยังไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
ไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา
เต้นกัน
ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า
โอ้
ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ
ย ไม่ได้กินหรอก สุดตัวยืนคน
แลกเบอร์โทร
ไปดีกว่า
สนุกหรือเปล่า สนุกมากเลยค่ะ
โอเคครับ
ตายแล้ว
ยอดเลย
ผู้ชายแปลกหน้า
ยอด สวยร้องเพลงพอด้ว ยอ่ะทุกทีเลยอ่ะ
ผู้ชายสองคนนี้เป็นใครรู้จักหรือเปล่า
ไม่รู้จักอ่ะ
นัดมาหรือเปล่าคะ
เปล่าเฮ้ยมึงรู้จักปะเนี่ย โอ้ยไม่รู้จักเหมือนกันหรอกจ้ะตั้งแต่แล้วไอ้พวกนี้นะไม่มีสกุลลุงชาติพี่นะไม่ขอไม่เสียสกุลหรอกจ้ะ
อือหือ
แหม อีสตรอเบอรี่
รูปร่างเหมือนแมงสาบหงายท้อง
นี่เธอทั้งสองคน ก็ไม่มีใครรู้จักเธอทั้งสองคนนี่
ทำไมครับ
และเข้ามาในสถานที่นี้ได้ยังไง ไม่เห็นป้ายที่เขาติดหน้าบ้านได้ไงว่าห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต
ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต
ใช่
เมื่อกี้มึงอ่านว่าอะไร
เฮ้ยกูว่าอ่านมาแล้วเว้ยเพื่อน
มึงอ่านว่าอะไรวะ
ให้เข้ามารับอนุญาต
เออ
ไม่อ่านนี่เราจะได้เข้าเหรอเพื่อน
อ่านอย่างนี้พอเข้ามาได้หน่อย
เออ
นี่คุณผู้หญิง
ทำไม
เมื่อผมจะเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ยนะคุณก็ควรจะพูดดีๆกับผมบ้างนะเพราะว่าผมเนี่ยนะไม่ใช่คนธรรมดา
ไม่ใช่คนธรรมดา
บอกเขาเลย
นะ
เป็นอะไร
อะไรเพื่อน
ผมเป็นเพื่อนกับไอ้คนนี้
ทำไมอะไปยืนคุยอะไรกับเขาเถียงอะไรกัน
ลงมาคุยอะ
เขามาว่าเรา
ไม่มีมารยาทเลย
ก็เราไม่ได้ตั้งใจเข้ามาดิ เดี๋ยวก่อนนะครับคุณ
หลง
ระวังตัวด้วยนะ
ใจเย็นก่อนนะครับคุณผู้หญิง คุณไม่พอใจเหรอครับที่พวกผมสามคนเข้ามาในที่นี้
ดูหน้าก็รู้นะว่าฉันไม่พอใจ
ใช่
อ๋อ
อ่านหนังสือไม่ออกเลยไงเข้ามาได้ยังไงไม่มีมารยาท
เอานี่หน้าคุณไม่พอใจเหรอครับ
ใช่
ผมว่าคุณสวยได้แค่นี้แหละ
ทำไมปากดีแบบนี้นะคะ
ล้อเล่นครับคุณ จริงๆแล้วสถานที่นี้เนี่ยจะเป็นของใครมันไม่สำคัญหรอกคุณที่สำคัญเลยคือคนเราเจอกันมันต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อกันบ้าง ถ้าคุณรู้ว่าผมเป็นใครนะรับรองได้เลยว่าคุณทั้งสามคนที่มายืนเบะปากใส่อย่างเงี้ย จะต้องร้องว่า โอ้ my god
ขอบคุณนะคะ
ขอขอบคุณอย่างสูงนะครับที่มี